รี 41 อุตรดิตถ์ 40 แต่เชื่อว่าในแง่แบบความรู้สึกต่อผิวอ่ะมันร้อนเกินนี้อีกเนาะใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
ไอ้เชี่ยแม่งร้อนชิบหาย
ไอ้เชี่ยแม่งโคตรร้อนเลยสัตว์เอ้ย
แดดห่วย
ยังไม่เข้าสายอ่ะ
ร้อน
ไอ้เหี้ยมันโคตรร้อน
เฮ้ย
I don't wanna fight with sun เงาเช้าตอนกลางคืนไม่ใช่ตอนเช้าประเทศมีแสงแดดนำเข้า
จอยจอยจอย
แดดไม่ใช่เป้า I don't wanna fight with sun เงาเช้าตอนกลางคืนไม่ใช่ตอนเช้าประเทศกูมีแสงแดดนำเข้า
อะไรวะ ไม่ได้ใช้อ่ะวางแบบไม่ได้ใช้อ่ะ เปิดล่อให้มันเข้ามาไม่ใช่ออกไปเฮ้ย พี่เอาให้พี่เอาให้พี่เอาให้
อยู่เสร็จ
พี่เอาให้พี่เอาให้พี่เอาให้
เนี่ยกูไม่กล้าผีเลย ตาบอดที สวย สวยรู้น้อง ท้องฟ้าก็สวยดีนี่
ยิง
ร้อนมากมายแก้วเลียนทำให้กูเย็นไม่ใช่ไม่ตีต้องมาทำดีเพราะกูรู้ว่า trying to fake me พอตกตะลองคืนนะก็เนื้อกรีนมันเจอความร้อน to be a fake ธรรมดา That shit my shit ธรรมชาติแดดไม่กันชากูจะ fly ไฮไลท์อะแบด
โอ้ยไอ้เหี้ยตายโผล่มาแล้ว ทำไมตอนแรกกูเช็คไม่เห็นวะ
โอ้
ว่าไงครับน้องรัก
โอ้
ไอ้เหี้ยมันโคตรร้อนแดดไม่ใช่เป้า I don't wanna fight with sun เงาเช้าตอนกลางคืนไม่ใช่ตอนเช้าประเทศกูมีแสงแดดนำเข้าไอ้เหี้ยมันโคตรร้อนแดดไม่ใช่เป้า I don't wanna fight with sun
ได้หนึ่งหัว
เช้าตอนกลางคืนไม่ใช่ตอนเช้าประเทศกูมีแสงแดด
ไอ้คอแทมหัศจรรย์อีกแล้วเหรอ
แดดไม่ใช่เป้า I don't wanna fight with sun เงาเช้าตอนกลางคืนไม่ใช่ตอนเช้าประเทศกูมีแสงแดดนำเข้า